บาราคูด้าโอ้
เต็กเล่งก็
พี่น็อตโดนพี่น็อตโดน โอ้โห ใส่ดี
มาถึงพังงาแล้ว
โอ้
คำเตือน วิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพ เสียง เนื้อหา ที่ไม่เหมาะสมกับวัยรุ่นโลกสวย เราสร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี เด็กๆควรรับชมพร้อมผู้ปกครอง
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ ตลาดสดบขส.ตะกั่วป่านะครับ กับสมาชิกของเรา นันน็อตครับ นี่ฮะน้ำมอสครับ มาไกลจากราชบุรี บ้านโป่ง แล้วก็น้องมินครับผม ลุยไปกับมิน เช้านี้ก็จะมืดๆหน่อยนะฮะอย่าไปแจ้งเลย เดี๋ยวหาอะไรกินครับ กินข้าวมันไก่ มันไก่2หมูกรอบ1โอเคนะเดี๋ยวเรามากินข้าวกันครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยมาถึงพังงาทั้งทีครับ ที่เราจะไปก็บ้านน้ำเค็มนะฮะไปขึ้นกับ เรือไต่ขวัญนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าผลงานวันนี้ ทั้งวันจะเป็นยังไงนะฮะแล้วก็จะเก็บภาพสวยๆมาให้ทุกคนได้ดู ไม่รู้ว่า พายุ
ให้เลยนะครับ
จะมาหรือเปล่า ตอนนี้เวลา6 โมงหน่อยๆ
น้ำประมาณ8 เมตรอันนี้ลงจะประมาณ10 เมตร
โอเค อยู่ไต่ขวัญครับ อยู่บ้านน้ำเค็มครับ วันนี้ลงมา ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับไต่ครับ
ด้านใต้ของผ้าครับ
ด้านใต้เกาะผ้า โอเค เยี่ยมมากๆครับน้ำมดครับ
ครับผม
เป็นไงฮะ มาถึงแล้วครับ เดินทางประมาณสัก40 นาทีครับ เดินทางมาฝั่งนี้ ไต่มิน ครับ ลุยไปกับมินครับผม แล้วก็ พี่น็อตครับ ตะกัวน็อตแคโรครับผม นี่ครับ วันนี้น้ำมอสจัดการมาไกลจากราชบุรีครับทุกคนครับบ้านโป่งฮะ นะครับ มาเที่ยวถึงพังงาด้วยครับ โอเค มาถึงก็ลงเลยครับผมนะ เดี๋ยวช่วงนี้เรารอดูพี่ๆตกกันไปก่อนนะครับนะเดี๋ยวช่วงนี้เราอาจจะมีอะไรเล่นนิดหน่อยนะครับ ถ่ายวิวบรรยากาศแล้วก็ถ่ายพี่ๆไปก่อนนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ได้สนุกแน่ๆวันนี้ หวังว่าจะได้ผลงานดีๆ ให้กับทุกคนได้รับชมนะครับ โอเค ฝากช่วยลุ้นช่วยเชียร์ช่วยติดตามพวกเราด้วยนะครับ เพราะวันนี้เดี๋ยว Supha พาไปครับ จัดไป
ใหม่ New Yaris จัดเต็มสไตล์ใหม่ทั้งภายนอกและภายใน ดีไซน์โมเดิร์นสปอร์ตรอบคัน พร้อมฟังก์ชันเพียบ สเปคแน่น ขับสนุกเต็มสมรรถนะ ช่วยเพิ่มสีสันใหม่ๆให้การขับขี่ และมั่นใจด้วยเทคโนโลยีของ TOYOTA Safety Sense กับระบบความปลอดภัยก่อนการชน และระบบการเตือนออกนอกเลน เพื่อความปลอดภัยในทุกเส้นทาง มาครบทั้งหลังคาสีดำสุดเท่ ดีไซน์ไฟหน้าไฟส่องสว่างเวลากลางวัน ตัดหมอกและไฟท้าย LED เชิญสัมผัสและทดลองขับขี่ได้ที่โชว์รูม TOYOTA ภูเก็ตมอเตอร์ สาขาสามแยกไทยหัว และช่วงนี้เขาร้อนแรงทุกโปรโมชั่นเลยครับ
กินข้าวแล้วไหมครับ
ครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้ว
น้ำมันทั้งนี้มันน่าจะเดินออกไปน้อยลงเลยความเชื่อรู้ไหม
โอเคได้ครับ แต่ขออนุญาต
อ๋อโดนแล้ว
โดนแล้วโดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับพี่มอสเปิดแล้ว
โอ้ย
อะไรเอ่ยโอ้ย
เก๋า อุ้ยกุดลาด กุตลาด กุสลานะครับแลแล้วครับ
เนาะ พูดเป็นเล่นไปครับ
แลนะครับ ตลาด
ไหนอะ
เนี่ย
โอ้ยกุศลาดครับทุกคน โอ้โหไซส์นี้ให้นอนเล่นที่บ้านครับ ให้กลับไปเล่นของเล่นเล่นเลโก้ดีกว่า
ขวดนมมันไปไหนแล้ว แม่อยู่ไหน
<laughs>
ตามแม่มาเดี๋ยวนี้
สุดยอดครับ
ครับเดี๋ยวแขกติดต่อมาใครติดต่อมาเดี๋ยวพี่ประสาน
แต่ถ้าเป็นพี่น็อตเก็บไว้นะครับเพราะว่าเป็นตัวแรก <laughs>
โอ้
โอ้โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วลูกปลาเหรอครับ
โอ้
โอ้ยนี่ครับ
ย
แต่ได้นั่งละเอียด
ค้างลวดหรือเปล่าครับ
อ๋อ ลวดก็ข้างลวด อุ้ยมีสายมีสายมีสาย แล้ว อืม
ได้ไหมกู
<laughs> โอ้ยจวด โอ้นี่ปลารับแขกนี่แหละ จวดจวด เนื้อดีเว้ย จวดจวด
โดนแล้วครับโดนแล้ว ไม่สู้เลยฮะ
ไม่ถูกปลา จวด
จวดอีกแล้วครับโอ้โชว์กล้องโชว์กล้อง
โอ้โทษทีอ่ะ
GoPro หน่อยครับด้านหลัง พี่โต้ครับพี่โต้พี่โต้ โดนแล้วครับ
เหมือนเก่า
น้ำมอดโดนน้ำมอดโดน
อะไรอ่ะ
มันเหลือง
ปลาตา
ผาตาเหรอโอ้ผาตาครับ
โอ้น่าลงเสาบุญจ้า
ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไต่นอตไปแล้ว
แล้ว อะไรปลาอะไร
ไปแล้ว โอ้ โอ้ยวิ่งไปเลยหนู
หมดเลย
วิ่งไปเลยหนู
หมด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 
หลบหน่อยนะบิน หลบไปเลย หลบไป ติดไหมน้องมิน โอ้ สวยครับนน็อตเอ้ยวิ่งไปลูกวิ่งไป พี่น็อตเหยื่อกี่กรัมครับ27สุดยอด ไปแล้วไปแล้ว เถียงไม่หยุดเถียงไม่หยุด สงสัยได้ใช้ที่เกี่ยวแล้วมั้ง เอาละครับ พี่น็อตโดนพี่น็อตโดนพี่น็อตโดน โอ้โหเถียงอย่างมาก เถียงอย่างมาก อย่าเผลอนักนะพี่น็อต
มงเอ้ย มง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 
มงแต่ไม่รู้มงอะไรครับเหมือนแก้มบางเลยนะ เอาละครับ เฮ้ยมันโฉมเลยโฉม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  โอ้โห ใส่ดี
มาถึงพังงาแล้ว
โอ้ โชว์หน่อยครับผม
เอ้ย คนต้องขายมึกมาเลย
เอาละครับโชว์หน่อยพี่น้อง
เฮ้ยมาถึงพังงาแล้ว
โอ้โห ไต่น็อตครับผมน็อตแคโรครับ สุดยอดครับ
เคโลวันนี้มาจิกนะ อย่าตัวเอ็น
สุดยอด พนม พนมพนม พนม ติดปลาแล้วติดหิน โอ้ย
วิ่ง
หินวิ่งได้เหรอ
วิ่งได้ เฮ้ยนึกว่าลูกปลาเมื่อกี้
โอ้ยวิ่งอีกแล้วครับ
ไม่ใช่ลูกปลาเลย
วิ่งอีกแล้วครับ
เขาเสียโมโม
<laughs> โดนอีกแล้วครับ โอ้ย ทำไมหมานเยี่ยงนี้เนี่ย ตัวที่สองครับทุกคน โอ้ โหเหมือนโฉมอีกแล้วครับ แต่ไม่ค่อยวิ่งไปไหน
วิ่งเลย
อืม อืมอืม อืม อืม
มือสวิงครับ
มือสวิงครับ อะไรอีกครับวันนี้
ช้อนครับวันนี้มือช้อนอย่างเดียว
อย่านะ หวดฮุกหวดฮุกครับ
หัวดู
หวดฮุกทำงานแล้วครับผม อะไรแดงอะ โอ้โหไปฝั่งนู้นแล้ว โอ้ย
โอ้โหอยู่อ่ะ
บาราคูด้าโอ้
เฮ้ยหัวลุกมันตนจริงๆ
หวดฮุกนี่สุดยอดจริงครับ ไหนครับ แม่เกณฑ์ตายจริงครับ
โอ้กินเหยื่อถูกด้วย
หวดฮุกครับผม
ขาดนะดู
โอ้โหสุดยอดครับ
ช้อนครับช้อน
คนช้อนนะครับผม
เล้ง
เลี้ยง เออเลี้ยงคน
ปัดแต่ตาเบียได้
โอ้ย เล้งเล้ง
มันก็ที่ฟ้าเลย
ปืนมาโดนเล้งเลย สุดยอดจริงๆ
ตายละฝูง โดนแล้วครับทุกคน
เดี๋ยวเรียกเขากองกันเดี๋ยวกองเพื่อน
มันอยู่ไหนเอาขึ้นมา
เปลี่ยนเป็นสากได้ปะ เห็นตัวกันแล้วใช่ไหม จะเริ่มต้องลุ้น
ไม่เลี้ยงผักกดเลย
นั่นไง ซุปเปอร์เล้งมาแล้วซุปเปอร์เล้ง
มันดูดเก้งตาอย่างดีนะ มันดูดเก้งอย่างดีนะ
ดูอะไรวะ
ไม่ไหวกับมึงนะ มึงต้องจึ๊กสักทีเงี้ย
ดูครับทุกคน ของใหญ่ครับ
มันได้ใจเว้ยตกลง เฮ้ยเดี๋ยวเล่นเล่นทุกบาทได้ใจตกลง
โอเคเดี๋ยวขึ้นกองครับของไป
ไม่เล้งมันลอย
เธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า เต็กเล่งทุกคน
โยมป่าดาบเลยเนาะเล็กๆนี่
ดูแล้วครับ สาย12
ไม่ค่อยได้เลยว่าหน้านี้เก็บเรื่อยๆหน้าตัวยาก ใช่ ไม่แน่ใจทำไมมีเชื้อ
มันจะเสียดีแล้ว
สาย12 ปอนด์ครับ
ป้าร้องที่ว่าเราที่อยาก ไปจอดที่ประจำมานะก่อนที่
วิ่งเป็นเสียดเลยครับ นัท
ใช่ใช่
ดูครับว่าอะไร มาแล้วครับแก้มบางเปล่า แก้มบางเปล่า
แก้มบาง
แก้มบางแก้มบาง
เปีย
เปีย
อ๋อ yes sir มาแล้วทุกคนครับ เย้ มาเลยครับ
Nice.
ได้โชว์แล้วได้โชว์แล้วหนึ่ง เบ็ดตุ๊กฮุก ไม่ใหญ่ครับ
อะไรเนาะ
โอ้เซ็กละ ช่วยไป
รับใช้งี้เนาะ
สวยดีครับ โดนเหมือนกัน
เฮ้ยเหลือเราคนเดียวเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ดูนุก็รอบลำแล้วนุ
เออเหลือเราคนเดียวอ่ะ
จวด
โอ้จวด ของเราอะไร หัวเสี้ยมหรือตะมะ ตะมะ
ตะมะนี่
ตะมะทองครับทุกคน ตะมะทอง นี่ครับตะมะครับไซดี
ใหม่ New Yaris จัดเต็มสไตล์ใหม่ทั้งภายนอกและภายใน ดีไซน์โมเดิร์นสปอร์ตรอบคัน พร้อมฟังก์ชันเพียบ สเปคแน่น ขับสนุกเต็มสมรรถนะ ช่วยเพิ่มสีสันใหม่ๆให้การขับขี่ และมั่นใจด้วยเทคโนโลยีของ TOYOTA Safety Sense กับระบบความปลอดภัยก่อนการชน และระบบการเตือนออกนอกเลน เพื่อความปลอดภัยในทุกเส้นทาง มาครบทั้งหลังคาสีดำสุดเท่ ดีไซน์ไฟหน้าไฟส่องสว่างเวลากลางวัน ตัดหมอกและไฟท้าย LED เชิญสัมผัสและทดลองขับขี่ได้ที่โชว์รูม TOYOTA ภูเก็ตมอเตอร์ สาขาสามแยกไทยหัว และช่วงนี้เขาร้อนแรงทุกโปรโมชั่นเลยครับ